ำตา
เอายิ้มแน่ยิ้มแน่
พี่เองเฝ้า
ว้าได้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 
เฝ้าภาวนา
อ่าได้
พี่เองเฝ้า
เอาลงเน็ตเลยนี่
ภาวนา
ภา ว
โคราชก็เหลี่ยมแห้งเนี่ย
รอรักกันดาจาก
รอ
อย่าก้มหน้าให้ยังอยู่
เกณฑ์คนรวย
ก็จังว่าสวย คือสวยแล้วก็เป็นคนรวยอายเลยเสียตา
อย่าไปรูปดิ
อย่าไปปิดอย่าไปปิดโมเดน ดังกระดงอยู่หัวล้านหน่อยๆนึง
ตัวเนาะน้องก็เก่งเอานอนล็อก
เก้า <coughs> อย่าลองผิด หัวใจไว
หัวใจไว้
หัวใจไว
เขาอยากไปลงเขาอยากไปลงคอมเรียบสิ
เขาเจ้าที่ลงคอมเลยออกทั่วอิสราเอลได้นี่
ฮะ
ให้เขาเบิ่ง
โอ้ยอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อ
<laughs>
เขาถือว่าอัน
เราผู้ใดมีโน้ตบุ๊ก
เอาคือคนไทยบ้านกูจะพูดดีถือว่า
นวลน้องต้องกินน้ำตา
มนมองพี่กินน้ำตา
ครับพี่
พี่เองเฝ้าภาวน
พี่ เฝ้าพา
ไม่ได้ได้ก็เอา
า
รอรับการด่า
พี่เองเฝ้าภาวนา
เฝ้าพา
รอรักกันดาจากเกณฑ์คนรวย
ก็จังว่าสวยคือสวยแล้วก็เป็นคนรวย
เขาก็จะเห็นผมเหมือนกันเพราะผมนั่งนี่นี่
ขี่ไล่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 
ขี่ไล่ขี่ไล่ขี่ไล่
ใต้ทิมกะหมอไม่อยากหมอหมอน้อง
เอา
ผมนั่งอยู่ใกล้
ประคองหัวใจไว้ หัวใจไว้
โอ้ยไม่ไปใกล้เทพหลายมันหอน
เออ
ไปไปพร้อมกัน
เอาจาก เอาจากเทียนสุดท้ายก็ได้ครับ